อ่าก็สวัสดีคนดูและผู้ติดตามทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนตามตัวอย่างเลยนะ อย่างแรกให้เรากดลิงก์เพลงครับอยู่ใต้คลิปนะครับ พอกดมาแล้วมันก็จะมีเพลงแล้วก็มาร์คเพลงไว้ให้นะ ผมไปเพิ่มเพลงกับมาร์คเพลงไว้เรียบร้อยนะครับอ่าจากนั้นก็จะมีลิงก์เพลง สามสิบ เฟรมแล้วก็ หกสิบ เฟรมนะครับที่ผมใช้อยู่ก็คือ หกสิบ เฟรมนะ ใครไม่มี หกสิบ ก็ใช้ สามสิบ กันนะครับ แต่มันทำตามยากหน่อยนะครับ โอเคนะ จากนั้นก็จะมีโทนสีไว้ให้ด้วยนะครับ คือ สาม อันนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอลบไปนะครับ เดี๋ยวค่อยมาใส่ตอนส่งออกนะ โอเคนะครับ ก็ลบไปเลยปึ๊บ อ่า ก็จะเหลือแค่เพลงนะครับจากนั้นก็คลิปนี้ใช้รูปอยู่ อ่ะเดี๋ยวเพิ่มมาตามผมก็ได้ครับ อ่ะเดี๋ยวให้เรามา mark นี่นะครับ ให้เราไปลบพื้นหลังมาด้วยนะ ไอ้รูปลบพื้นหลังอะนะ ก็ทั้งหมดกี่รูปไม่รู้ครับ เดี๋ยวผมบอกตอนทำนะ โอเคนะครับ ทำไปด้วยเลย ให้เรามาที่แปะยี่สิบสองครับ กดบวกครับ เพิ่มรูปเต็มจอมาก่อนนะอันนี้ อ่า คือรูปเต็มจอพื้นหลังแบบนี้นะครับ อ่า พอเพิ่มมาแล้วก็ให้เรายืดมาวีนี้เลยครับ สิบสอง สิบสอง กดที่รูปกดยืดมา ปึ๊บ อ่า โอเค แล้วก็ไม่ต้องทำอะไรมันนะครับ แล้วก็มาหน้าสุดเหมือนเดิม แล้วก็ให้เรากดบวกครับ แล้วก็เพิ่มสี่เหลี่ยมเข้ามานะครับ อันนี้นะกดเลยแล้วก็จวมจุดครับ ยืดไปยังพื้นที่ประกอบ อ่า ก็จะพอดีจอครับ แล้วก็ยืดมาให้เท่ากันครับ อ่า ปึ๊บ อ่า พอยืดมาให้เท่ากันแล้วใช่ไหม ก็ให้เรากดที่สี่เหลี่ยมค้าง กดตรงนี้ครับ กดคัดลอกไว้ครับ เราต้องใช้นะ อันเนี้ย อ่า แล้วก็กดรูปค้างอีกเหมือนกันครับ อ่า ก็มีสองอันนี้ แล้วก็รวมกันตรงนี้นะครับ นี่นี่นี่ ปึ๊บ อ่า ก็จะเป็นจัดกลุ่มและมาร์กหนึ่งนะ โอเค ให้มันไปอยู่ด้านในนะครับ เราไม่ต้องซูมไอ้รูปมานะ ปล่อยไปเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวมาซูมข้างนอกเอานะครับ ตรงนี้เลยนะ พอเพิ่มได้อย่างเงี้ยใช่ไหม มาหน้าสุดเหมือนเดิมครับอันนี้เราเพิ่มก้อนเมฆมานะครับ เดี๋ยวผมทิ้งให้ใต้คลิปนะ ก็ไปโหลดมานะครับ เพิ่มมาเลย อ่า พอเพิ่มมาแล้วมาหน้านี้ครับ ให้เราซูมใหญ่หน่อยนะ ประมาณเท่าไหร่ดีอ่านี่ประมาณนี้ก็ได้ครับ อ่ะ พอพันสามแล้วกัน แล้วก็มาที่อันแรกครับ เลื่อนมาข้างล่างเลยครับ อ่า คือให้มันอยู่แถวๆนี้ก็ได้ครับ เดี๋ยวเยอะกว่านี้ได้แล้วแต่นะ ผมประมาณนี้นะครับ อ่า ประมาณนี้ก่อนนะ เดี๋ยวค่อยมาเรียงทีหลังอีกทีนึงนะ แล้วก็ยืดมาหลังสุดเหมือนเดิมครับ สิบสอง สิบสอง อ่า แล้วก็เหมือนเดิมครับ ให้เรามาหน้าสุดนะอันนี้ก็ให้เราเพิ่มแบบตามผมเลยก็ได้อ่ะ อ่ะผมก็จะเป็นไอ้รูปป้ายแบบนี้นะครับ แบบลบพื้นหลังมานะ โอเคนะครับ ไอ้ป้ายด้านหลังนะครับ เหลือเราจะเป็นตัวละครหรืออะไรก็ได้นะ ผมเป็นป้ายด้านหลังนะครับ โอเค พอเพิ่มมาแล้วก็ไม่ต้องไปซูมมัน ไม่ต้องไปเลื่อนมันนะครับ เดี๋ยวให้เรารวมกันก่อน เดี๋ยวค่อยไปเลื่อนนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวมันจะดูไม่ สาม ดี นะ มันจะดูไม่เท่อะไรอ่ะนะ กด กดตรงนี้ครับ กดวางไปเลยครับ สี่เหลี่ยมคัดออกไว้ อ่า แล้วก็กดทั้งหมดสามอันนี้ครับ แล้วก็รวมตรงที่เดิมเลย ปึ๊บ อ่า ก็เป็นจัดกลุ่มและมาสองนะครับ เดี๋ยวค่อยมาเลื่อนในข้างในนี่เอานะ เอาผมลืมยืดเหรอเนี่ย อ่ะ ลืมยืดครับ ยืดมาด้วยครับ หลังสุดเลย ปึ๊บ ปึ๊บอ่าโอเคอย่าลืมยืดนะครับมันก็จะหายนะถ้าไม่ยืดนะโอเคย้อนกลับครับก็เป็นแบบนี้นะครับได้แบบนี้แล้วนะตามทันไหมครับโอเคนะอ่าจากนั้นใครอยากซูมเมฆหรือไอ้พื้นหลังอันเนี้ยก็กดที่กลุ่มสองเข้าไปด้านในนะครับ แล้วก็ซูมจัดตำแหน่งเอาเองเลยนะครับโอเคนะอ่าคือผมก็จะซูมอันนี้ครับไอ้ป้ายนะก็มาที่ซูมครับแล้วซูมเลยอ่ากด play กด play ครับ อ่าซูมเลยครับ อ่าผมก็ประมาณนี้ครับแล้วก็มาแรกครับเลื่อนขึ้นข้างบนหน่อยอ่ะ อ่าผมประมาณนี้นะครับนี่แบบนี้นะครับแล้วก็ก้อนเมฆก็ตรงนี้แหละไม่ต้องย้ายมันนะโอเคเราก็ย้อนกลับมาดูครับ อ่าโอเคก็คืออยู่ข้างบนแล้วเห็นไหมแล้วก็มาเดิมครับมาหน้าสุดอันนี้ให้เราเพิ่มดวงจันทร์มานะครับใครอยากได้แบบผมก็ใต้คลิปเลยใครอยากหาแบบอื่นก็ไปหาเองเลยนะครับโอเคนะกดบวกครับเพิ่มดวงจันทร์มาเลยอ่าก็เป็นวงกลมอย่างนี้นะดวงจันทร์อย่างนี้เลยแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรมันครับเหมือนเดิมเลยครับให้เรายืดมาเหมือนเดิม อ่าแล้วก็เพิ่มต่อครับเพิ่มอีกนะกดบวกครับอันนี้ให้เราเพิ่มตัวละครนะครับที่เราจะเอาไว้ฝั่งนี้นะซ้ายกับขวานี่นะโอเคนะครับเพิ่มมาเลยอ่ามันก็เป็นตัวละครที่ไม่ต้องไปซูมมันไม่ต้องทำอะไรมันนะครับแค่ยืดมาก็พอครับเพิ่มมาแล้วก็ยืดมาเฉยนะ อ่าผมทำมาสองตัวกดอันบนครับเหมือนเดิมกดตรงนี้ครับกดทำซ้ำมา โอเคก็มีสองตัวละเดี๋ยวค่อยย้ายด้านในนะครับอ่าเดี๋ยวเพิ่มต่ออีกเลยกดบวกครับอันนี้ให้เราเพิ่มก้อนเมฆอันเดิมมาเลยนะครับอ่าก้อนเมฆอันเดิมครับเพิ่มมาแล้วก็ไม่ต้องปรับอะไรมันครับแค่ยืดมาก็พอครับ ปึ๊บอ่าโอเคแล้วก็มาหน้าสุดกดตรงนี้ครับ กดวางไปเลยอ่าโอเคสี่เหลี่ยมเหมือนเดิมนะแล้วก็กดที่ดวงจันทร์ค้างแล้วก็ทั้งหมดเลยที่เพิ่งเพิ่มมาเมื่อกี้ทั้งหมดเลยก็รวมเหมือนเดิมเลยครับ ปึ๊บอ่าจากกลุ่มและมาสามเนี่ยนะแล้วก็กดไอ้ที่สามเลยเข้าไปด้านในเลยครับแล้วก็เรียงตามไปชอบเลยนะ อ่าผมจะเรียง ดวงจันทร์และข้างล่างถูกแล้วโอเคเราเพิ่มถูกแล้วนะก็มาเรียงตัวละครเลยครับอ่าปรับเล็กลงครับลบอันลบอันหนึ่งไปก็ได้ครับ ลบอันหนึ่งไปก่อนครับตัวละครนะเดี๋ยวเขาทำซ้ำมาครับซูมก่อนทำอะไรมันก่อนครับแล้วค่อยทำซ้ำมานะ อ่าประมาณนี้ครับ อ่าใหญ่ไปไหม อ่าแล้วก็มาที่อันแรกครับเลื่อนมาทางซ้าย มาที่หมุนครับปรับตามไม่ชอบเลยผมเป็นอย่างนี้นะลบสิบห้าโอเค ปรับเล็กลงหน่อย อ่าประมาณนี้ก็ได้โอเคมาที่อันแรกครับเลื่อนมาทางนี้ อ่าแล้วก็ดวงจันทร์นะก็ลองปรับดูนะ อ่าประมาณ นี้ก็ได้อ่ะแล้วก็กดที่ไอ้ตัวละครครับกดตรงนี้ครับกดทำซ้ำ แล้วก็กดอันที่สองครับที่เพิ่งทำมานี้นะ กดมาด้านนี้ครับเลื่อนมาทางขวาเลยตรงมานะครับ อ่าแล้วก็มาที่หมุนครับปรับเป็นลบสิบห้านะอันนี้ อ่าโอเคแล้วก็ตรงมาตรงมาโอเคกะเท่ากันนะครับอ่ะแล้วก็ก้อนเมฆครับอันบนเลื่อนลงมาข้างล่างหน่อย อ่าอย่างนี้ให้มันตรงมาให้มันทับอยู่แถวนี้นะซูมหน่อยครับซูมหน่อยนะ อ่าประมาณนี้ก็ได้ครับอ่าโอเค น่าจะพอแล้วมั้งพอยังวะเนี่ยน่าจะพอแหละอ่ะ อีกหน่อยนึง โอเคแล้วก็นี่ครับ โอเคดวงจันทร์ก็ซูมมาอีกก็ได้นะครับแล้วแต่เลยนะ แล้วก็เลื่อนขึ้นไปด้านบนหน่อยนะครับ อ่านี่ประมาณนี้ก็ได้ครับก็ได้แบบนี้นะเห็นไหมโอเคแล้วก็ย้อนกลับมาดูครับ มาดูเลย ปึ๊บอ่านี่เห็นไหมก็เป็นแบบนี้ได้เห็นไหมโอเคนะครับอ่ะจากนั้นก็เพิ่มต่อครับมาหน้าสุดอ่าผมลืมบอกนะครับถ้ามีเสียงพวกแมลงเข้าก็ขออภัยด้วยนะครับ โอเคนะอ่าอันนี้ให้เราเพิ่มตัวละครลบพื้นหลังเลยครับที่เราจะมาวางตรงนี้นะตรงกลางเลยเพิ่มมาเลยครับอ่าพอเพิ่มมาแล้วก็ไม่ต้องไปซูมมันนะครับปล่อยไว้เลยนะไม่ต้องไปแตะมันนะแล้วก็ยืดมาเหมือนเดิมเลยครับ อ่าแล้วก็กดที่ตัวละครครับกดตรงนี้ครับ อ่าไม่ต้องก็ได้นะไม่ต้องอ่าไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องก็ได้ เดี๋ยวมาหน้าสุดเลยกดตรงนี้เลยครับกดวางไปเลย อ่าแล้วก็เหมือนเดิมครับกดรวมครับค้างสองอันนี้แล้วก็รวมที่เดิม อ่าแล้วก็เข้าไปที่กลุ่มสี่นะครับเข้าไปด้านในเลย แล้วก็เรียงเลยครับซูมเลยครับตามไม่ชอบเลยนะผมมาเล็กลงหน่อยอ่ะผมประมาณนี้แล้วกันนะครับโอเคนะซูมหน่อย โอเคประมาณนี้ครับแล้วก็ย้อนกลับครับ แล้วก็มาดูมันเป๊ะๆยังอ่าน่าจะพอดีละอ่าทุกคนทุกคนไอเดี๋ยวก้อนเมฆอันล่างนี้เราไม่ต้องเพิ่มก็ได้นะครับ กดมาที่อันนี้เลยครับจากกลุ่มและมาสองนะกดมาเลยครับเข้าไปด้านในครับกดปิดรูปตาไปเลยนะอันล่างนี้นะ ปิดไปเลยอ่าโอเคไม่ต้องใช้นะครับย้อนกลับมา โอเคก็จะหายไปอ่าโอเคเป็นแบบนี้นะอ่าจากนั้นก็กดที่มาสี่ครับกดตรงนี้ครับกดทำซ้ำมา อ่าก็มีสองอันใช่ไหมคำว่า copy เนี่ย อ่าให้เรากดอันล่างนะครับที่มันที่มันไม่ใช่คำว่า copy นะกดมาเลยครับ เข้าไปด้านในครับ แล้วก็กดที่รูปรูปพื้นหลังครับ มาที่เอฟเฟกครับเพิ่มเอฟเฟกเลยให้เรามาที่สีและแสงครับแล้วก็ใส่นี้ครับความสว่างเลยนะกดเลยเพิ่มเลยครับ แล้วก็ปรับลดสูตรให้หมดเลยอ่าก็เป็นสีดำนะครับแล้วก็เพิ่มเอฟเฟกต่อไปครับ มาที่ blur แล้วก็ใส่ blur Gaussian ครับกดเลยเพิ่มเลย ปึ๊บอ่าก็จะเบลอไปนะผมจะปัดเป็นแค่สี่สิบพอนะครับ สามห้าได้อ่ะสามห้าดีกว่าอ่ะนี่โอเคแล้วก็ย้อนกลับครับอ่ามันก็จะมีอยู่สองอันนะครับก็อย่างนี้นะนี่ดำแล้วก็มีแบบนี้นะ โอเคมีอยู่แค่นี้ครับแล้วก็มาหน้าสุดครับแล้วก็เพิ่มรูปต่อเลยอันนี้ให้เราเพิ่มตัวละครอีกสองตัวแล้วก็ก้อนเมฆอีกหนึ่งก้อนนะครับกดบวกมาเลยครับเพิ่มรูปมาเลยอ่าเป็นตัวละครแบบนี้นะอ่าเพิ่มมาไม่ต้องทำอะไรมันครับแล้วก็เพิ่มมาอีกครับอ่าอีกตัวหนึ่งก็เป็นสองตัวแล้วนะแล้วก็เพิ่มมาอีกครับก้อนเมฆนะอ่าก็ให้เพิ่มอยู่สามอันนี้นะครับไม่ต้องไปขยับมันนะอ่าแล้วก็เลื่อนมาหลังสุดเหมือนเดิมครับสิบสอง สิบสองกดค้างทั้งหมด แล้วก็มาวินี้ครับ สิบสอง สิบเอ็ดกดยืดมาเลยปึ๊บอ่ะมันก็จะพอดีสิบสอง สิบสองนะแล้วก็กลับมาด้านหน้าเหมือนเดิมครับกดตรงนี้ครับกดวางไปเลยอ่าแล้วก็รวมเหมือนเดิมนะครับสี่อันนี้นะกดค้างเอา กดค้างครับปึ๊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 บอ่าแล้วก็รวมเหมือนเดิมครับปึ๊บอ่าโอเค ก็มีจากกลุ่มและมาร์กอีกอันนึงนะครับโอเคนะครับเข้าไปด้านในเลยเหมือนเดิมเลยครับแล้วก็เรียงเหมือนเดิมเลยอันนี้ก็ก้อนเมฆเลื่อนมาข้างล่างเลยครับตรงมาเลย อ่าแล้วก็ซูมให้มันใหญ่เลยครับ อ่าประมาณนี้เลื่อนมาอีกครับ อ่าก็ได้แล้วก็ตัวละครครับอันไหนก็ได้ครับก็ซูมมันเล็กก่อน อ่าแล้วก็มาอันแรกครับเลื่อนลงมาทางซ้ายครับอันนี้ผมไปทางทางซ้ายนะ อ่าอันนี้ผมก็จะเอาไว้นอกก้อนเมฆนะครับก็เลื่อนมาไว้ข้างบนก้อนเมฆนี้นะ ปึ๊บแล้วก็อันล่างก็อยู่อันล่างถูกแล้วครับโอเคนะเรียงตามผมเลยนะให้ก้อนเมฆอยู่ตรงกลางนะนี่นะครับ อ่าอันตัวละครต่อไปก็ซูมเหมือนเดิมเลยครับ ให้เล็กลงหน่อยอ่ามาเลยครับเลื่อนมาทางขวาเลย อ่าเล็กไปครับผมขอให้มันใหญ่นะ อ่าโอเค ประมาณนี้ก็ได้ครับอ่านี้ก็ได้แล้วก็อันนี้ครับซูมมันใหญ่หน่อยก็ได้ ก็เลื่อนลงมาหน่อยอย่างนี้ทางซ้ายหน่อย โอเคประมาณนี้ก็ได้นะครับนี่แบบนี้นะแล้วก็ลองกลับมาดูครับมันเป๊ะๆยัง อ่าเห็นไหมเดี๋ยวนี้อ่าว่าตัวละครนี้มันใกล้ไปครับทางขวานะผมจะเลื่อนกลับอีกหน่อยนะแล้วก็ตัวละครฝั่งนี้มันลอยมาเห็นไหมมันก็จะดูไม่สวยนะครับก็เลื่อนลงไปอีกนะครับก็ดูแบบนี้ก็ปรับดูเลยนะครับนี่แบบผมเลย นี่ก็ถอยหลังไปหน่อยอ่าแล้วก็อันนี้ครับเลื่อนลงมาหน่อย เราซูมหน่อยครับอ่าโอเคอ่ะผมขอเลื่อนไปอีกนิดนึงนะครับ เลื่อนขึ้นด้านบนหน่อยเฉียงๆนี้หน่อยอ่าโอเคแล้วก็มาดูครับ ปึ๊บอ่าได้ยังอ่านี่แบบนี้นะครับแบบนี้นะ โอเคก็ได้แล้วอย่างนี้นะครับ อันนี้มันติดมันติดไปนะฝั่งขวานะก็เลื่อนเหมือนเดิมนะครับลองปรับดูนะครับอ่ะนี่ก็ได้ครับแล้วก็ย้อนกลับมาดูเหมือนเดิมเลยอ่าได้แล้วแบบนี้นะครับโอเคนะ อ่าพอได้อย่างนี้แล้วใช่ไหมก็ให้เราลองเปลี่ยนชื่อก่อนนะครับ เปลี่ยนตามผมก็ได้อ่าอันนี้ก็อันแรกนี้ให้เราเปลี่ยนเป็นชื่อพื้นหลังนะครับ กดที่ layer หนึ่งเลย กดข้างบนใช่ไหมกดไปเลยครับไอ้ตรงเนี้ยแล้วก็พิมพ์พื้นหลังนะจะจำนะจำได้นะครับอ่าพื้นหลังงานแรกพื้นหลังแล้วก็กลุ่มสองครับ อันนี้ผมก็จะเป็นคำว่าอะไรเดียอ่าเป็นอันนี้คืออะไรอ๋อเมฆเหรออ่าผมเป็นคำว่าเมฆด้านหลังนะครับแต่เมฆเราไม่ใช่นะอันนี้พิมพ์ไปว่าเมฆด้านหลังก็ได้ครับจะได้จำง่ายๆนะ เมฆด้านหลังนะครับ อ่าโอเคแล้วก็ต่อไปครับอันที่สามนะครับอันนี้ผมจะเป็นคำว่าดวงจันทร์นะครับ อ่าโอเคแล้วก็อันที่สี่ครับอันนี้ผมจะเป็นเออเงาแล้วกันอ่าเงาตัวละครนะที่สีดำเนี่ยเงา โอเคแล้วก็อันที่สี่ครับไอ้ไอ้ก๊อปปี้เนี่ยเนี่ยผมก็จะเป็นคำว่าตัวละครแล้วกันนะตัวละครนะ โอเคแล้วก็อันบนสุดผมจะเป็นเมฆด้านหน้านะครับเมฆด้านหน้า อ่าโอเคก็ได้แบบนี้นะครับอ่าจะได้จำง่ายๆนะตอนคัดลอกมาแล้วก็มาวางจะได้แบบดูไม่สับสนนะครับจะได้วางง่ายๆไปเลยนะอ่าโอเคแล้วก็พอได้แบบนี้แล้วใช่ไหมก็มาทำเป็น สาม ดี กันเลยครับกดที่พื้นหลังเลยนะพื้นหลังนะครับ มาที่เอฟเฟกต์กดเพิ่มเอฟเฟกต์ครับมาที่ สาม ดี ครับแล้วก็ใส่ Pick Layer ครับกดเลยเพิ่มเลย อ่าโอเคแล้วก็มาที่มุมครับ mark หนึ่งทีเริ่ม mark หน้าสุด แล้วก็มา mark นี้ครับเก้าศูนย์เก้านะอันนี้ให้เราปรับเป็นสิบห้านะครับปรับมาเลยครับ อ่าก็จะเอียงเห็นไหมเอียงแค่พื้นหลังนะ อ่านี่สิบห้านะครับแล้วก็ กดถัดไปก็มา mark นี้ครับเก้ายี่สิบเก้าอันนี้ปรับเป็นลบสิบห้าครับก็ปรับสลับกันไปจนจบเลยนะครับจนถึงด้านหลังเลยนะอ่าโอเคแบบนี้นะครับก็เริ่มแรกที่สิบห้าแล้วก็ลบสิบห้ากดถัดไปครับอันนี้ก็เป็นสิบห้านะครับก็ปรับสลับกันไปจบเลยนะครับผมขอตัวไปทำก่อนนะไปอ่าพอมาถึงหลังสุดใช่ไหมเราไม่ต้องปรับเป็นศูนย์นะครับอันนี้อันนี้ให้เราปรับเป็นลบสิบห้านะครับแล้วก็เริ่ม mark หลังสุดไปเลย อ่าแล้วก็เริ่ม mark หลังสุดครับปึ๊บโอเคแล้วก็มากึ่งกลางอันไหนก็ได้มาที่กราฟครับให้เรากดจุดสามจุดครับ กดเปิดใช้งาน ไอ โอ เนี้ย โอ วี กดเปิดไปเลย ปึ๊บอ่าก็เป็นแบบนี้นะครับแล้วก็ถ้าคนเลื่อนตามผมเลยนะให้เราเลื่อนอันนี้ลงมาครับประมาณนี้ แล้วเราก็จัดเลื่อนมาก่อนประมาณตามผมนี้ อ่าให้ทุกคนเริ่มมาประมาณนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนนี้ถอยหลังหน่อย อ่าแล้วก็เลื่อนนี้มาอีกครับไอ้ฝั่งนี้นะ ตรงมานะครับ อ่าโอเค ก็ได้กราฟแบบนี้ อันนี้กดลงนะครับ อ่าดีนะกราฟแบบนี้นะครับ โอเคนะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเลื่อนนี้ขึ้นมาอีกนะครับ ฝั่งฝั่งซ้ายนะ ขึ้นมาอีก โอเคนี่อ่ะกราฟแบบนี้นะครับทำให้ดีๆนะทำตามผมให้เป๊ะๆนะ ไม่เป๊ะมันจะดูแบบแบบไม่ค่อย smooth เท่าไหร่นะ แบบนี้นะครับจุดจุดครับคัดลอกมาเลย อ่า พอคัดลอกจุดจุดทิ้งครับ แล้วก็วางทุก keyframe ไปเลย ปึ๊บ อ่า โอเค ก็เป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหมปึ๊บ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  อ่า แค่พื้นหลังอะนะ โอเค จากนั้นก็ย้อนกลับครับ อ่าให้เรากดที่พื้นหลังครับ มาที่เอฟเฟกครับ อ่า มาหน้าหน้าเอฟเฟกนี้นะ กดตรงนี้ครับ กดคัดลอกมาครับ อ่า โอเค แล้วก็ให้เรากดออกมาหน้านี้ครับ แล้วก็เลือกที่ยังไม่ได้วางทั้งหมด ห้า อันนี้นะ อ่า กดค้างไว้อย่างนี้ครับ แล้วก็เลือกให้เป็นสีเขียวอย่างนี้นะ กดตรงนี้ครับ กดรูปไอ้ลูกศรนี่นะ กดที่ลูกศรนะครับ ปึ๊บ อ่า แล้วก็กดติ๊กให้หมดเลย ออกให้หมดแล้วครับ ยกเว้นสีเขียวอันนี้นะ ให้มีสีเขียวแค่เอฟเฟกครับเห็นไหมโอเคนะครับ แล้วก็กดวางไปเลย ปึ๊บ อ่า เห็นไหมก็วางล่างหมดเลยนะครับ นี่ เห็นไหมโอเคนะครับ นี่ อย่างนี้เลย ก็เป็นแบบนี้นะครับ อ่า อย่างนี้นะ ให้เรามาที่พื้นหลังครับ กดมาเลย มาหน้านี้ครับ มาที่อันแรกเลย แล้วก็ mark หนึ่งทีเริ่ม mark หน้าสุดเลย แล้วก็มา mark นี้ครับ เก้าศูนย์เก้า พื้นหลังนี้ให้เราเลื่อนทางขวานะครับ ตัว x เป็น หกร้อยสี่สิบ นะ เลื่อนมาเลยครับ เห็นไหมให้เป็นทางขวานะครับ หกร้อยสี่สิบ นะครับ อ่า นี่ หกสี่สิบจุดห้า ประมาณนี้ครับ โอเคนะ แล้วก็ mark ต่อไปครับ กดถัดไปเลย เก้ายี่สิบเก้า อันนี้เลื่อนมาทางซ้ายนะครับ ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ ก็ได้ครับ อ่า เลื่อนตรงมาเลยนะ อ่า นี่นะ สี่ร้อยห้าสิบจุดห้า นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ปรับสลับกันไปจนจบเลย ถัดไปครับ อันนี้เลื่อนกลับทางขวาจุดเดิมเลยครับ อ่า ตรงมาเลยครับ อ่า ถัดไปครับ อันนี้เลื่อนกลับทางซ้ายจุดเดิมเลย ถัดไปขวาจุดเดิม ถัดไปซ้ายจุดเดิม โอเค ก็ปรับสลับกันไปจนจบเลยนะครับ แล้วก็จบไปแล้วอ่ะ ผมไม่ตัดก็ได้อ่ะ ก็จบไปแล้วอันนี้ ตรงครับ สลับไปจนจบเลย โอเค ปึ๊บปึ๊บ อ่ะ แล้วก็หลังสุดนะครับ หลังสุดให้เราเลื่อนไปทางซ้ายเลยครับ ตรงไปทางซ้ายเลยนะ ไม่ต้องกลับตรงกลางนะครับ ไปทางซ้ายเลย จุดเดิมเลย อ่า โอเค แล้วก็เลื่อนมาหลังสุดก่อนนะ ทำไมของผมมันเป็นคนละทางกันวะ ไปหนึ่งนะ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ถูกแล้ว อ่า ลืมใส่กราฟ ยังไม่ได้ใส่กราฟนี่หว่า อ่า หรือขออภัยครับ ผมก็งงตั้งนาน อ่ะ ให้เรามาหน้านี้เหมือนเดิม อ่า มากึ่งกลางอันไหนก็ได้ครับ มาที่กราฟครับ กดจุดจุดครับ กดวางทุก keyframe ไปเลย ปึ๊บ อ่า โอเค ก็เป็นแบบนี้นะครับ นี่ นี่เห็นไหม เริ่มเป็น สาม ดี แล้ว เห็นไหมเนี่ย อย่างนี้นะครับ โอเคนะ ปึ๊บ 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 แล้วก็จบ ปึ๊บ แบบนี้ เห็นไหม ปึ๊บ อ่า โอเค จากนั้นก็ย้อนกลับครับ แล้วก็ให้เรามาอันนี้ต่อเลยครับ ไอ้เมฆด้านหลังนะ อ่า กดมาเลยครับ มาหน้านี้ครับ เหมือนเดิมเลย mark หนึ่งทีเริ่ม mark หน้าสุดครับ แล้วก็มา เก้าศูนย์เก้า เหมือนเดิมครับ อันนี้ก็เลื่อนทางขวานะครับ ให้ตัว y เป็นประมาณนี้ครับ อ่ะ เลื่อนมาแค่นิดเดียวครับ นิดเดียวพอนะ อ่านี่ ห้าร้อยเก้าสิบ ไปเลยครับ ให้ตัว x เป็น ห้าร้อยเก้าสิบ นะครับ แล้วก็กดถัดไป เก้ายี่สิบเก้า อันนี้เลื่อนมาทางซ้ายเลยครับ ให้เป็น สี่ร้อยแปดสิบ พอครับ สี่ร้อยแปดสิบ นะ โอเค นี่เห็นไหม สี่ร้อยแปดสิบ นะครับ แล้วก็ถัดไปเลื่อนกลับทางขวาจุดเดิมเลยครับ ก็ปรับแฟรมไปจนจบไปนะ ถัดไปซ้ายจุดเดิม ถัดไปขวาจุดเดิมอ่า อ่าแล้วก็หลังสุดให้เราเลื่อนกลับทางซ้ายไปเลยนะครับ อ่าโอเคแล้วก็เริ่ม mark หลังสุดไปเลย มาที่กราฟครับจุดจุดวางทุก keyframe เหมือนเดิม อ่าโอเคเป็นแบบนี้เห็นไหมนี่ นี่เห็นไหมเริ่มเป็น สามดี แล้วนี่ นี่โอเคนะครับอ่าจากนั้นก็ให้เรามาที่ดวงจันทร์อ่าดวงจันทร์นะกดมาเลยครับมาหน้านี้ครับ mark หนึ่งทีเริ่ม mark หน้าสุดเหมือนเดิมครับ อ่าแล้วก็มา mark นี้ครับเก้าศูนย์เก้าเหมือนเดิมอันนี้ก็เลื่อนทางขวาเหมือนเดิมนะครับเลื่อนแค่น้อยเดียวนะให้ตัวตัว y เป็นห้าร้อยเจ็ดสิบห้าครับ อ่านี่ห้าเจ็ดห้านะแค่น้อยเดียวเห็นไหมแล้วก็ mark ต่อไปครับเก้ายี่สิบเก้าเลื่อนมาทางซ้ายเลยครับให้ตัว x เป็นห้าร้อยสิบห้าพอนะ ให้ตัว x เป็นห้าร้อยก็ได้ครับโอเคนะห้าร้อยนะถัดไปครับเก้าสามเจ็ดเลื่อนกลับทางขวาจุดเดิมเลยครับตรงนี้นะอ่าแล้วก็ถัดไปครับซ้ายจุดเดิมเลยอ่าก็เหมือนเดิมแล้วครับปรับสลับกันไปจบเลย อ่าหลังสุดเหมือนเดิมครับกลับทางซ้ายเหมือนเดิมครับอ่าก็เริ่ม mark หลังสุดนะครับมาที่กราฟจุดจุดวางทุก keyframe อ่าโอเคก็ได้แบบนี้เห็นไหมนี่ปึ๊บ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 อ่าโอเคได้แบบนี้แล้วนะอ่าจากนั้นก็มากดที่เงาครับ เอ้ยเงาเงาเราไม่ต้องสลับนะ เงาเราไม่ต้องมาทำอะไรมันนะครับมาที่ตัวละครเลยนะอ่าตัวละครเลยครับกดมาเลย มาหน้านี้ครับ mark หนึ่งทีเริ่ม mark หน้าสุด ปึ๊บแล้วก็มา mark นี้ครับเก้าศูนย์เก้าอันนี้เราไม่ต้องเลื่อนทางขวาอันนี้เราเริ่มที่ทางซ้ายนะครับปกติเราเริ่มทางขวาหมดเลยใช่ไหมพวกนี้นะ โอเคอย่าเอาไปรวมนะครับมันจะไม่เป็น สามดี ให้นะ ก็ที่ตัวละครครับเลื่อนมาทางซ้ายนะครับ ให้ตัว x เป็นห้าร้อยสามสิบพอครับ แค่เลื่อนมาแค่สิบอ่ะอ่านี่นะห้าร้อยสามสิบนะครับเลื่อนมานิดเดียวพอครับแล้วก็ mark ต่อไปครับเก้ายี่สิบเก้าเลื่อนมาทางขวาเลยครับตัว x นะครับให้เป็นห้าร้อยห้าสิบห้านะครับ อ่านี่ห้าร้อยห้าสิบห้านะเดี๋ยวตัวเก้าศูนย์เก้าเนี่ยเลื่อนมาอีกนะครับให้เป็นห้าร้อยยี่สิบก็ได้ครับ อ่าห้ายี่สิบนะโอเคแล้วก็ เก้ายี่สิบเก้าเป็นห้าร้อยห้าสิบห้านะครับโอเคนะเริ่มต้นที่ซ้ายแล้วก็ขวาอย่างนี้นะอ่าแล้วก็ mark ต่อไปครับเก้าสามเจ็ดเลื่อนกลับทางซ้ายจุดเดิมเลย ก็คือตรงนี้นะครับเล็กๆเนี่ยอ่าแล้วก็เก้าห้าเอ็ดทางขวาจุดเดิมครับเหมือนเดิมนะครับปรับสลับกันไปจนหมดเลย อ่าแล้วก็หลังสุดนะครับอันนี้เลื่อนกลับทางขวาจุดเดิมเลยนะครับ อ่าโอเคแล้วก็เริ่ม mark หลังสุดนะครับดูดีๆนะครับอย่าเลื่อน mark ไว้ตรงกลางที่เดิมนะ เห็นไหมซ้ายขวาเนี่ยอย่าเลื่อนไว้ตรงกลางนะครับดูดีๆนะมากึ่งกลางครับมาที่กราฟเชื่อมจุดวางทุก keyframe อ่าเห็นไหมก็จะเป็นออกออกจากไปเห็นไหมแบบนี้เห็นไหมนี่ออกจากเงาดำๆไปละนี่นะ โอเคเงาดำก็ไม่ต้องทำอะไรมันนะครับแค่ใส่เอฟเฟกต์ สามดี เฉยนะ pick layer เนี่ยโอเคนะครับนี่ นี่เห็นไหมแบบนี้แล้วนี่อ่าจากนั้นก็สุดท้ายครับ มาที่เมฆด้านหน้าเลยกดมาเลยครับ มาหน้านี้เหมือนเดิมครับ mark หนึ่งทีเริ่ม mark หน้าสุดไปเลย แล้วก็มาที่เก้าศูนย์เก้าครับเหมือนเดิมนะครับให้เราเริ่มที่ทางซ้ายก่อนนะให้ตัว x เป็นห้าร้อยนะครับเลื่อนตรงมาเลย อ่านี่นะห้าร้อยนะครับแล้วก็ mark ต่อไปเก้ายี่สิบเก้าเลื่อนมาทางขวาเลยครับ กายเท่ากันเลยก็ได้ครับ อ่าประมาณนี้ก็ได้ครับห้าร้อยเจ็ดสิบห้านี่นะโอเคแล้วก็ถัดไปครับเก้าสามเจ็ดกับทางซ้ายจุดเดิม อ่าแล้วก็ต่อไปครับเก้าห้าเอ็ดกับทางขวาจุดเดิมเลย ก็ปรับสลับกันไปจนจบไปนะครับ หลังสุดนะครับกลับทางขวาจุดเดิมเลย ปึ๊บอ่ะเราก็เริ่มมาร์กหลังสุดมาที่กราฟเชื่อมจุดวางทุก keyframe อ่าโอเคเป็นแบบนี้เห็นไหมนี่อ่าเห็นไหมเป็น สาม ดี แล้วอย่างนี้เลย อ่าดูกดให้ดูครับ อ่านี่ก็ประมาณนี้นะครับโอเคนะอ่ะจากนั้นก็กดที่พื้นหลังครับมาหน้านี้ครับมาที่ซูมครับให้เรามาดูแถวนี้ครับอ่าดูแถวตอนมันเลื่อนเนี้ยอ่าอ่าให้เรามาดูตรงนี้ครับเก้าหนึ่งแปดนี่นะให้เราซูมพื้นหลังเข้ามาครับให้มันเต็มจอไปเลยอย่าให้เห็นขอบดำข้างๆนะครับ ซูมมาอย่าให้ขอบดำนะอ่าโอเคให้แค่ขอบดำหายไปพอนะครับประมาณ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบนี่นะ อ่ะจากนั้นก็ ไอตัวนี้นะครับไอตัวด้านในนี้นะ ก็ให้เรามากดที่ให้เรากดที่ดวงจันทร์เลยนะครับมาหน้านี้ครับมาที่ซูมครับให้เราซูม หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ อ่านี่ หนึ่งพันสี่ร้อย นะโอเคไออันนี้มันใหญ่ไปใช่ไหมกับตัวละครใหญ่ไปก็เข้าไปด้านในครับ แล้วก็ปรับให้มันเล็กลงนะ ไม่ง่ายไม่ยากครับแค่นี้ครับอ่านี่อย่างนี้นะปรับให้เท่ากันครับอ่า แล้วก็ก้อนเมฆมันใหญ่ไม่ใช่ก้อนเมฆดิดวงจันทร์ใหญ่ไปก็ปรับเล็กลงหน่อย อ่าโอเคตัวละครก็ได้เข้ามาหน่อยครับ โอเคประมาณนี้ครับแล้วก็มาดูครับ อ่านี่เห็นไหมได้แล้วแบบนี้นะครับโอเคนะจากนั้นก็ไอ้เมฆด้านหน้าครับ มาดูเก้าหนึ่งหกเหมือนเดิมไอ้เก้าหนึ่งแปดเหมือนเดิมอ่าเห็นไหมมันมีขอบขอบแล้วมันเลยมาแบบนี้อยู่นะก็กด มานี่ครับมาที่ซูมครับซูมมาประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ก็ได้ครับ พันสองร้อยห้าสิบก็ได้ครับ สี่สิบก็ได้อะโอเคแบบนี้นะนี่ โอเคอยากซูมขนาดไหนก็เข้าไปด้านในก็ปรับเอาเลยนะครับแบบนี้นะนี่ โอเคพอได้อย่างนี้แล้วใช่ไหมอ่าให้เรากลับมาที่นี่ครับไอ้ดวงจันทร์นะกดที่ดวงจันทร์เลยครับเดี๋ยวมาทำดิ้งดิ้งดึงดึงกันนะกดมาเลยครับ เข้าไปด้านในเลย กดมาวินี้ครับศูนย์ศูนย์สามสิบวินะอ่าสามสิบวินะครับ ก็กดที่ดวงจันทร์ครับมาหน้านี้ครับมาที่ซูม mark ไว้ครับอ่า mark นี้ไม่ต้องปรับนะแล้วก็ตัวละครครับ mark ไว้เหมือนกันครับ ตัวละครอย่างตัวนึงก็ mark เหมือนกันเลยก้อนเมฆก็ mark เหมือนกันครับ อ่าโอเคพอ mark ทั้งหมดแล้วก็มาหน้าสุดเลยนี่นะหน้าสุดเลยครับก้อนเมฆให้เราปรับลดลงหน่อยนะครับให้มันลงไปหน่อยนะ อ่าประมาณเล็กๆหน่อยก็ได้ครับประมาณนี้ครับ อ่ะหกร้อยสี่สิบมันดีกว่าหกร้อยครับอ่ะหกร้อยนะก้อนเมฆหกร้อยแล้วก็ตัวละครเล็กลงไปอีกครับ อ่าประมาณนี้ก็ได้อ่ะ สี่ร้อยดีกว่าอ่ะฮะสามร้อยห้าสิบก็ได้อ่ะโอเคสามร้อยห้าสิบห้านะจำแค่ตัวละครนะครับสามห้าห้า ตัวละครอันล่างครับสามห้าห้าเหมือนกันเลย อ่าโอเคไอดวงจันทร์นะครับเหมือนเดิมนะครับซูมออกไปครับให้เล็กๆนะ ประมาณหกร้อยก็ได้ครับ อ่าโอเคเป็นก็ได้แบบนี้นะก็ได้ขึ้นมาอย่างนี้อ่าจากนั้นก็มากึ่งกลางครับมาที่กราฟครับอันนี้สำคัญเลยกราฟนี้นะ กดจุดจุด อ่าให้เรากดมาหน้านี้เลยครับตรงนี้เลย ปึ๊บอ่าแล้วก็กดอันที่อันนี้ครับอันที่สองเลยนะกดมาอันนี้ครับแล้วก็กดอันที่สองนี้ อ่าก็เป็นแบบนี้เห็นไหมแล้วก็ลองปรับดูนะครับแล้วก็เลื่อนลงอย่างนี้อ่าลองปรับดูประมาณนี้ครับ อ่ะประมาณนี้ก็ได้ครับเนี่ย เอาเยอะไปขึ้นอีก อ่ะจุดสามจุดครับคัดลอกมา แล้วก็มาดูครับมันเด้งขนาดไหนนะปึ๊บอ่ะเห็นไหมก็เด้งเห็นไหมดึงดึงดึงอ่ะลองปรับดูครับอยากให้เยอะขนาดไหนนะ ยิ่งปรับเยอะก็เยอะอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหมดึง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 อย่างเงี้ยเลย อ่ะโอเคลองปรับดูนะครับประมาณนี้กัน อ่ะประมาณนี้ครับจุดสามจุดคัดลอกมาครับ แล้วก็วางทั้งหมดเลยครับดวงจันทร์แล้วก็ตัวละครซูมครับมาที่กราฟวางไปเลย ปึ๊บอ่าโอเคแล้วก็ตัวละครต่อไปครับ อ่าแล้วก็เมฆครับ อ่าโอเคก็ได้แบบนี้นะ ดึงขึ้นมาอย่างนี้เห็นไหมนี่ อ่าอย่างนี้เลยนะดึงโอเคอ่าจากนั้นก็ย้อนกลับครับแล้วก็มาหน้านี้เลยครับ กดเลือกทั้งหมดอย่างนี้ครับ กดตรงนี้ครับกดเข้ารอบมาเลยทั้งหมดเนี่ยโอเคแล้วก็มาวางต่อเลยครับ สิบสอง สิบสองวางไปเลยอ่าโอเคก็เป็นแบบเดิมเห็นไหมนี่เด้งอย่างนี้ ดึงขึ้นมาแล้วก็เลื่อนอย่างนี้ต่อเลยอ่าโอเค จากนั้นก็ให้เรามาที่พื้นหลังนะครับมาที่เอฟเฟกต์มาที่ Pick Layer ครับ แล้วก็เราย้าย mark ให้ตรงขีดแดงนะครับ แค่ย้าย mark ก็พอนะ mark มันไม่มีเกินไม่มีเลยนะครับมันจะพอดีเป๊ะๆเลยแค่ย้าย mark ให้ตรงก็พอนะครับ อ่าโอเคแค่ตรงให้พอครับ อ่าโอเคพอย้าย mark ถึงสิบสอง สามสิบใช่ไหมด้านหลังก็เลื่อนออกมาเหมือนกันครับ อ่าเลื่อนออกมานะปึ๊บอ่าโอเคเราก็ย้อนกลับก่อนนะครับมาหน้านี้ครับมาที่อันแรกนะ อันนี้ก็เลื่อนด้านหลังด้านหลังออกมาเหมือนกันครับให้มันอยู่แถวนี้ครับแถวกลางๆนี้นะแล้วปล่อยนะอ่าแล้วก็มาตัดส่วนเลยครับออกไปเลยสิบห้า ห้าเจ็ดกดตัดไปเลย อ่าแล้วก็กลับมาที่เอฟเฟกครับ กดมาที่ Pick Layer ครับอันนี้เริ่ม mark หลังสุดไปเลย โอเค Pick Layer นี่ mark มันตรงแล้วใช่ไหมเฉียมจุดครับคัดลอกมานะ พอเราคัดลอกแล้วก็ให้เราย้อนกลับมาหน้านี้ครับ มาที่อันแรกครับแล้วก็เลื่อนมาด้านหลังครับไอ้ mark ข้างหลังนี้ก็เลื่อนมาหลังสุดไปเลยครับที่เราเลื่อนออกมานี่นะ ปึ๊บแล้วก็เหมือนเดิมครับย้ายมาให้มันตรงนะครับอ่าเหมือนเดิมเลย อ่าโอเคก็จะตรงเรียบร้อยนะครับแบบนี้เลยนะนี่เห็นไหม อ่าเหลืออีกห้าอันนะครับ ห้าอันจำไว้นะครับ Pick Layer เราไม่ต้องย้ายมาก่อนนะเพราะว่าเราคัดลอกมาได้แล้วไงเห็นไหมอันนี้นะ โอเคเหลือแค่อันแรกนะครับที่ยังไม่ได้ย้ายเห็นไหมอันแรกเนี้ยก็มาด้านหลังก่อนเลยครับสิบห้า ห้าเจ็ดเลื่อนมาให้หมดเลย อ่าเลื่อนออกมาให้หมดเลยนะครับทุกอันเลยนะ อ่าอันนี้ไอเงาเงามันจะไม่มีแค่อันเดียวนะครับมันจะไม่มีมาแค่อันแรกนะเพราะเราไม่ได้ทำสามดีนะครับเห็นไหมโอเคเงาก็แค่ยังไม่มีนะครับก็มาข้ามมาเลยครับมานี่เลยตัวละครเลยเลื่อนถอยออกมาครับ อ่าโอเคแล้วก็อย่าอย่าเพิ่งไปตัดมันนะมาที่ย้อนกลับมาเอฟเฟกครับลบ Pick Layer ไปเลยครับลบไปเลยอ่าลบไปให้หมดเลยครับอยู่เป็นพื้นหลังอันล่างนะ อ่าโอเคพื้นหลังเราไม่ต้องลบนะครับอันนี้เก็บไว้นะเพราะมันตรงไงอ่าก็ลบหมดแล้วเห็นไหมก็เป็นแบบนี้ แล้วก็มาตัดให้เหลือให้หมดแล้วสิบห้า ห้าเจ็ดตัดได้เลยครับ อ่า พอตัดแล้วก็มาที่อันแรกเหมือนเดิมครับ เริ่ม mark หลังสุดเหมือนเดิมครับทุกอันเลย อ่า พอเราเราเริ่ม mark หลังสุดหมดแล้วใช่ไหม ก็ให้เราย้าย mark ให้ตรงให้หมดเลยนะครับ ทุกอันเลยนะนี่ <laughs> อีกห้าอันนะครับ ก็ย้ายเลยนะ โอเคนะครับ ผม อ่า ผมจะไม่ย้ายนะครับ เพราะสมมตินะ สมมติผมย้ายแล้วนะ สมมตินะครับ จะแค่ย้าย mark ให้มันตรงนะครับ แบบนี้นะ แบบเดิมเลยครับ ทุกอันเลยนะ พอเราย้าย mark ตรงทุกอันแล้วใช่ไหม แบบทุกอันจริงๆแล้วใช่ไหม เอฟเฟกต์จุดจุดวางไปเลยครับ อ่า อยู่วางให้มันตรงให้หมดเลย วางให้หมดครับทุกอันเลย อ่า โอเค ไม่งงนะครับ สมมตินะ อันนี้สมมติผมย้าย mark ตรงนะ สมมตินะครับ แค่สมมติเฉยๆนะ โอเค อ่า สมมติมันตรงหมดแล้วนะ สมมตินะครับ ผมขี้เกียจไปย้ายไง เพราะมันดึกแล้วไง คลิปมันจะนานไปนะครับ โอเค ก็ได้แบบนี้นะครับ นี่ แบบนี้เลย อ่า มันแค่ mark ไม่ตรงหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวค่อยย้าย สมมติผมย้ายเสร็จแล้วไง พอย้ายตรงหมดแล้วมันก็จะเป๊ะๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ แบบนี้นะ โอเค เหลือแค่เปลี่ยนรูปนะครับ ก็ให้เราเข้าไปด้านในครับ เปลี่ยนรูปตามใจชอบเลยอ่ะ เดี๋ยวบอกก่อน กดที่รูปครับ มาหน้านี้ครับ กดเลือกสื่อครับ พื้นหลังนี่ก็เปลี่ยนเป็นเลือกได้เลยนะ โอเค แล้วก็พวกตัวละครที่มันเป็นรูปพื้นหลังแบบนี้เห็นไหม เช่นอันนี้ อ่า เช่นอันนี้นะ อันนี้ก็เพิ่มมาใหม่เลยนะครับ ลบ ลบอันเก่าออกไป แล้วก็เพิ่มอันใหม่ แล้วก็ซูมให้มันเท่าๆกับอันนี้ โอเคนะครับ สมมุตินะ อ่า แล้วก็ดวงจันทร์ก็เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็เพิ่มใหม่นะ เราไม่ต้องเพิ่มแค่ตัวละครนะครับ ไอ้ดวงจันทร์กับอันนี้ไม่ต้องเพิ่มนะ เมฆนะ เพิ่มแค่ตัวละครแล้วก็ปรับใหม่นะครับ โอเค แล้วก็ทำแบบนี้เหมือนเดิมเลย อันนี้ทำก็ทำแบบนี้เหมือนเดิมนะครับเนี่ย ซูมแบบเดิมเลย คัดลอกกราฟมาแล้วก็แบบเดิมเลยนะครับ โอเคนะ โอเค ก็เปลี่ยนรูปตามใจชอบเลยนะครับ โอเคนะครับ อ่า สมมติผมเปลี่ยนแล้วนะ พอเปลี่ยนตรงหมดแล้วใช่ไหม กดเหมือนเดิมครับ ค้างทั้งหมดอย่างเงี้ย อันที่สองนะ อ่ะ กดตัวนี้ครับ คัดลอกมาเลย แล้วก็วางเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ครับ สิบห้า ห้าเจ็ด วางไปเลย ปึ๊บ อ่ะ แล้วก็ mark มันน่าจะตรงนะครับ เราไม่ต้องย้ายก็ได้นะ โอเค น่าจะตรง mark อยู่แล้วนะ เห็นไหม โอเค น่าจะตรงเลยแหละ โอเคนะครับ อ่ะใครไม่ตรงก็เหมือนเดิมครับ ย้ายเหมือนเดิมเลย แล้วก็เปลี่ยนรูปเหมือนเดิมนะครับ โอเค ก็ได้สามท่อนแบบนี้นะ จากนั้นก็เดี๋ยวไปต่อกัน part สองนะครับ โอเคนะ ไปต่อกัน part สองเลย ว่าคลิปอันนี้มันนานไปแล้วนะ โอเค let's go ไป อ่า โอเค ผมลืมบอกครับว่าส่งออกนะ อ่ะ ให้เราอย่าลืมส่งออกนะครับ กดมุมขวาบนเนี่ย ส่งออกไปด้วยนะครับ เปลี่ยนรูปเสร็จอะไรเสร็จทำแบบ ถ้าทำแบบแบบเสร็จแบบหมดแล้วใช่ไหม ก็ให้เป็นแบบนี้นะครับ mark ก็ให้ตรงแบบเรียงเรียบร้อยแบบนี้เลยเห็นไหม แบบอันแรกนะครับ ก็ตรงแบบอันแรกเลยเห็นไหม mark ตรง mark ตรงอย่างนี้หมดเลย ถ้าใครเรียงไม่หมดก็เป็นแบบนี้ครับ เละๆแบบนี้นะ แค่ผมสมมติเฉยๆนะครับ ว่าผมเรียย้าย mark แล้วนะ โอเคนะครับ แล้วก็เปลี่ยนรูปอีกสองอันเลยนะครับ โอเคนะครับ เปลี่ยนกันเลย อ่า จากนั้นก็ไป part ที่สองต่อเลยนะครับ โอเคนะ let's go.